ครับผมเด็กชายทิติพงษ์พวงนอก และเด็กหญิงธิดารัตน์ติ่งนางรองม.3/1วันนี้จะมานำเสนอการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวครับ โจทย์ของเราคือ 7x กำลังสองลบ 2x ลบ5เท่ากับ0ขั้นตอนต่อไปคือการหา a b c a เท่ากับ 7 b เท่ากับลบ2และ c เท่ากับลบ5ต่อไปเราจะใช้สูตร สูตรของเราคือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ4 ac ส่วนด้วย 2a นะครับ ต่อไปเราจะนำ a b c มาแทนในสูตร วิธีการแทนคือเจอ a ให้ใส่ 7 เจอ b ให้ใส่ลบ2เจอ c ให้ใส่ลบ5ต่อมาเราจะมาแก้สมการกันครับ โดยลบวงเล็บเปิดลบ2จะเท่ากับ 2 ตามด้วยบวกลบ square root ลบ2กำลังสองจะเท่ากับ4ลบ4คูณ7คูณลบ5จะเท่ากับ140และ2คูณ7จะเท่ากับ14นะครับ สมการจึงจะกลายเป็น x เท่ากับ2บวกลบ square root 4บวก140เท่ากับ14นะครับ ต่อไปจะมาแยกตัวใน square root กันนะครับ144แยกออกเป็น12คูณ12 144มาจาก4บวก140นะครับ ต่อไปจะมาแยกสมการจึงจะได้ x เท่ากับ2บวก12ส่วน14และ2ลบ12ส่วน14 2บวก12ส่วน14จะได้14ส่วน14และ2ลบ12ส่วน14จะได้ลบ10ส่วน14จากนั้นนำมาตัด14ส่วน14ตัดด้วยแม่14จะได้1ส่วน1และลบ10ส่วน14ตัดด้วยแม่2จะได้ลบ5ส่วน7ดังนั้นคำตอบของสมการคือ1และลบ5ส่วน7ทางผมและเพื่อนขอขอบคุณครับ